มาแหละ
เส้นหลังเลยเส้นหลังเลยเนี่ย
ถึงหลังเลยใช่ไหมถึงสะโพกถึงหลังท่านี้ดีมาก
ใช่ครับ
แต่ห้ามใช้ในกรณีหมอนรองกระดูกเคลื่อน จำไว้นะบางคนไม่รู้ว่าเป็นหมอนรองกระดูกแล้วใช้มีสิทธิ์หลุด เพราะท่านี้มันเป็นท่าก้มไงพอยกมากๆแล้วหลังมันจะโก่งหมอนมันจะดันหลุด เราต้องเช็คให้แน่นอนก่อนว่าไม่ใช่หมอน หมอนเช็คไม่ยากก็ก้มไม่ได้ คนไข้ก้มแล้วจะปวดร้าวลงขา ยกขาไม่เกิน30-40ร้องนะ อันนี้เป็นภาวะเส้นตึงเฉยๆมันต้องแยกกันให้ออก เห็นไหม อันนี้เราพักเขานะหย่อนมานิดเดียว พักให้สบายไม่ฟอสเขามากให้หายใจ ไหวไหม อีกหน่อยเนาะ
นะ
อันนี้ กดลงกดไปเท้าลง พอกดไปเท้าลงปั๊บเป็นไงตึงไหม
เป็นครับ
ตึงน่องเลยนะถึงข้อพับ
ใช่ ใช่
อย่านานอย่านาน ต้องอย่านานนะนานคนไข้จะกั้นหายใจแล้วก็จะมีปัญหาหัวใจยิ่งคนสูงอายุคนมีความดันสูงเนี่ยเราต้องอย่านานไม่เกิน10 วินาทีหรือ5 วินาทีแล้วก็พักให้เขา แต่อาศัยทำไปไง บ่อยๆ เพิ่มองศาพอดีขึ้น เราก็โยกขึ้นไปเห็นไหม เพิ่มองศาแล้วกดลงไป ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะเราก็ด้วยดูคนไข้ด้วยปฏิกิริยาถามคนไข้คุยกับคนไข้ คลาย